พี่อุดรเจออะไรครับ
เศษระเบิดหรือเปล่า
อุ้ยเดี๋ยวนะพี่อุดรขอดูหน่อยได้ไหม เหมือนถ่านไฟฉายไหมพี่อุดร พี่อุดรบอก ระเบิดหรือเปล่าก็โยนไปครับ
ถ้าช่วงสถานการณ์ไม่ดี มีพวกโจรชุกชุมก็เส้นทางพี่ลาดตระเวนพี่ก็จะเฝ้าดูแลทรัพย์สมบัติของวัด
อืมการ
มาแบบนี้พี่ก็ต้องมีมาด้วยนะ
อ๋อเดี๋ยวนะ พี่อุดรพก อาวุธมาด้วยนะ
พี่ก็ต้องมีติดตัวมาด้วย
เดี๋ยวนะพี่อุดรผม
อยู่ในรถก็
มีเดี๋ยวผมถามนิดนึงเพราะว่าตรงนี้มันคืออะไรนะพี่อุดร
3 2 3 ตรงนี้นะมัน คือมันหลายมิติ
อืม
ตรงนี้มันติดชายแดนใช่ไหม ติดชายแดนแล้วคราวนี้เสร็จการลักลอบพวกยาเสพติดพวกมันเป็นเล้งลับหลายหลายอย่างเส้นทางโจร
อ่า เส้นทางโจรนะ
พี่จะดวลกัน7-4
ดวลกับใครครับ
ดวลกับเขมร ดวลกันนี่จะๆเนี่ย
เดินทางไป
ของ
ที่ไหนที่นี่เหรอ
นี่ข้างบนใต้เขานะยิงพี่4คนเขมร7เขาเอาไม้พยุงกับยาบ้ามา พี่กับกำนันคนเก่า
เออ อืม
ก็ดวลกันยิงไปยิงมากระสุนก็จะหมดเหลืออยู่ประมาณ50ลูกพวกมันก็มาเยอะก็สาดกระสุนใส่กัน
อืม
โอ้โหยิ่งกว่าในหนัง
อันนี้คือ
พี่โดนประจำดู
โจรนะไม่ใช่
เขมร
ทหารอันนี้คือทหารที่ปะทะกันเลย
ทหารเขมร ปะทะกับทหารเขมรใต้เขานี่ลงไปมันจับพี่เป็นตัวประกัน